ให้กับคุณปอน ณราวิทย์ค่ะ พร้อมไหมคะ น่ารักไหม เพลงความหมายดีไหม ทำไมถึงเลือกสองเพลงนี้มาคะคุณปอน
ครับผมก็อ่า อีกนิดก็คือเหมือนแบบไม่ได้ร้องให้ทุกคนนานแล้วไงก็เลยอยากจะร้องให้ทุกคนฟังใช่ส่วนอีกเพลงหนึ่งคือผมชอบความหมายความหมายดีก็เลยอยากเอามาร้องครับผมใช่จริงๆนะเดี๋ยวนะจริงๆแล้วนั่นแหละ
อ่า ค่ะ แป๊บนึงนะแอบแววๆมาหรือว่าชอบเจ้าของเพลง
ชอบเพลงนะชอบเพลง
อ๋อชอบเพลงเจ้าของเพลงเหรอคะ
ชอบเพลงครับ ครับ
แล้ว
อะไรนะครับ
ไม่ต้องเขินเราเขินหรือเปล่า
เขินอยู่ครับ
ก็แล้ว เขินเขินพอร้องเพลงเขาเหรอ
ใช่ครับ
ว้า
ร้องครั้งแรกอะร้องครั้งแรกก็เลยตื่นเต้นนะครับใช่
เอาร้องครั้งแร กเพราะเพราะเท่ากับเจ้าของเพลงไหมคะ เพราะเนาะ
ก็สู้เจ้าของเพลงไม่ได้หรอกครับเราร้องเพราะอะไรอยู่แล้ว
เอ
ต้นฉบับเลยต้นฉบับ
อ ต้องจะแบบ